สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบทที่ 2 กันนะคะ ซึ่งเป็นในเรื่องของการวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ หรือที่ตัวย่อของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็คือ PIT นะคะ PIT หรือ Personal Income Tax แปลว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยในบทที่ 2 นะคะ เนื้อหาจะเป็นในส่วนของการวางแผนภาษีเกี่ยวกับตัวที่เป็นเงินได้นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษ income และในส่วนของค่าใช้จ่ายก็คือ expense นะคะ ในส่วนของค่าลดหย่อนหรือ allowance จะอยู่ในบทที่ 3 นะ ทีนี้สำหรับเนื้อหาในบทที่ 2 สิ่งที่เราจะเรียนกัน เราจะเริ่มต้นเรียนตั้งแต่ใครบ้างที่เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ เวลาที่เราใช้คำว่าบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ย มันหมายถึงใครบ้าง เฉพาะตัวบุคคลเท่านั้นหรือไม่นะคะ บางคนจะมีความเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ จะต้องเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องมีการทำงาน ต้องเรียนจบถึงจะมีหน้าที่ในการเสียภาษีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันใช่หรือไม่ เราจะมาดูกันนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยมีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ สิ่งถัดไปที่เราจะดูก็คือเราจะมาดูความหมายนะคะของเงินได้พึงประเมินว่าเงินได้พึงประเมินมันหมายความว่าอะไร เพราะชื่อภาษีตรงนี้มันบอกว่าชื่อภาษีเงินได้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการจัดเก็บภาษีจะเก็บจากผู้ที่มีเงินได้เท่านั้น เราก็เลยต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าเงินได้เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันหมายถึงเช่นเราต้องทำงานมีเงินเดือน เช่นมันหมายถึงเราจะต้องสมมุติว่าเรามีการขายของออนไลน์ มีรายได้จากการขายอย่างเงี้ยต้องแบบนั้นเท่านั้นไหม อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่านะคะเรามีการส่งนะคะ มีการส่งรหัสใต้ฝา ส่งชิงโชค แล้วปรากฏว่าเราได้รับนะคะ ได้รถ1คัน มาแบบนี้ถามว่าการที่เราได้รับรถ1คันมาตรงนี้เราจะต้องเสียภาษีหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่าแล้วรถ1คันที่เราได้มาตรงนี้มันถือเป็นเงินได้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากนั้นหัวข้อถัดไปที่เราจะเรียนกันก็คือแหล่งที่มาของเงินได้ว่าเงินตรงนั้นเนี่ยเราได้มาจากที่ไหน เพราะการเสียภาษีจะแตกต่างกันนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าใครมีหน้าที่เสียภาษีบ้างคำว่าเงินได้หมายถึงอะไร และแหล่งที่มาของเงินได้อยู่ตรงไหน เราก็จะเริ่มมาวางแผนภาษี ซึ่งวางแผนภาษีบทนี้จะพูดถึงในเรื่องของเงินได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้คือเนื้อหาของบทที่ 2 ทั้งหมดที่เราจะเรียนกัน เริ่มต้นหัวข้อแรกนะคะ ใครบ้างที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกได้คำว่าบุคคลธรรมดา ทีนี้บุคคลธรรมดาแปลว่าอะไรนะคะ เฉพาะคนธรรมดาเท่านั้นใช่ไหมที่มีหน้าที่เสียภาษี แล้วถ้าเราเป็นคนพิเศษล่ะอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องเสียภาษีด้วยหรือไม่ ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูนิยามของคำว่าบุคคลธรรมดากันนะคะ ความหมายของบุคคลธรรมดานะคะ ตรงนี้ในประมวลรัษฎากรไม่ได้ให้นิยามเอาไว้ เราจะยึดตามนะคะ นิยามความหมายของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ หรือตัวย่อคือปพพ.ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยได้ให้ความหมายของคำว่าบุคคลคือสภาพบุคคลนะคะ เริ่มเมื่อ อะไรคะ สภาพบุคคลเริ่มเมื่อคลอด และอยู่รอดเป็นทารก เพราะฉะนั้นแปลว่าใครก็ตามที่มีสภาพบุคคล เราถือว่าคุณมีสถานะเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าองค์ประกอบคุณครบ คือมีเงินได้นะคะ ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษี ก็แปลว่าคุณมีหน้าที่ต้องเสียภาษีด้วย ดังนั้นจะสังเกตว่าเราไม่สนใจว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เราไม่สนใจว่าคุณจะเป็นคนสัญชาติอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินได้ คุณมีหน้าที่ต้องเสียภาษีนะคะ นี่คือกลุ่มที่1 ในเรื่องของบุคคลธรรมดา ทีนี้ต่อไปกลุ่มที่2ที่มีหน้าที่เสียภาษี นั่นก็คือผู้ถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นแปลว่าแสดงว่าตายแล้วเรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีด้วยนะคะ ต่อไปนี้เวลามีคนถามว่าตายแล้วไปไหนให้ตอบเขาไปเลยว่าตายแล้วจะต้องไปเสียภาษีอย่างนี้นะคะ ทีนี้เวลาตายแล้วทำเสียภาษีด้วยแสดงว่าโอ้ตายแล้วนะคะ เราจะต้องไปเสียภาษียังไง ต้องไปเสียภาษีด้วยตัวเองไหมในเมื่อตายไปแล้วอย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่าโดยสภาพแล้วไม่สามารถไปเสียภาษีเองได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีผู้นะคะที่ไปยื่นแบบแล้วก็ชำระภาษีให้นะคะตรงนี้ผู้ที่มีหน้าที่ในการชำระภาษีนะคะ ยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีแทนก็อย่างเช่นทายาทอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะ ผู้ถึงแก่ความตายก็ถือว่าคุณมีหน้าที่ต้องเสียภาษีด้วย แต่ไม่ต้องไปเสียเองนะคะ ให้ทายาทหรือผู้จัดการมรดกเป็นผู้ไปเสียภาษี ทีนี้ต่อไปกลุ่มที่3ที่มีหน้าที่เสียภาษีด้วยก็คือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง ตัวนี้ความหมายของมันคือ ในปีภาษี ถัด จากการเป็นผู้ถึงแก่ความตาย นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องเป็นปีถัดไป ไม่ใช่เป็นปีที่เสียชีวิต จะต้องเป็นปีนะคะที่ถัดจากการเป็นผู้ถึงแก่ความตาย ตรงนั้นถ้าหากว่ามีกองมรดก นะคะที่ไม่สามารถระบุได้ ว่าเป็นของใครนะคะ แล้วมันมี นะคะ ยังคงมีเงินได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเมื่อมีเงินได้เกิดขึ้น แปลว่าจะต้องมีการเสียภาษีด้วย ดังนั้นตรงนี้จะเป็นการเสียภาษีในนามของกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะคะ แต่กองมรดกเนี่ยมันเป็นสิ่งของ เพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งของพวกนี้มันไปยื่นแบบเสียภาษีได้ไหม มันก็ไม่ได้ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยต้องมีผู้ที่ในการยื่นแบบแทนนะคะ ซึ่งผู้ที่ยื่นแบบแทนตรงนี้ก็จะเป็นเช่น เป็นผู้จัดการมรดกอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่านี่คือความสัมพันธ์ระหว่าง 3 กลุ่มแรก ได้แก่บุคคลธรรมดา ผู้ถึงแก่ความตาย แล้วก็กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอยกตัวอย่างนะ สมมุติว่า นะคะ ตรงนี้เป็น กิจการนะคะ อันนี้คือกิจการ อันนี้คือกิจการอะไรดีคะ อาจารย์ว่าแล้วนะ ตรงนี้นะคะ หนูจะเห็นอันนี้เป็นแบ่งออกเป็นห้องๆ มีลูกบิดประตูพร้อม เพราะฉะนั้นนี่คือกิจการหอพักนะคะ โดยที่สมมุติว่าอันนี้คือนายก นายกเนี่ยเป็นเจ้าของหอพัก เพราะฉะนั้นแสดงว่านายกเนี่ยเป็น ผู้มีเงินได้ และมีเงินได้ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือมีรายได้ค่าเช่า ดังนั้นตรงนี้ถามว่ากมีหน้าที่เสียภาษีใช่ไหม เนื่องจากกมีสถานะเป็นบุคคลนะคะ เพราะว่าเขามีชีวิตอยู่แบบนี้ และมีรายได้จากการให้เช่า กจึงมีหน้าที่เสียในสถานะของการเป็นบุคคลธรรมดา นี่คือกลุ่มที่1นะคะ มีหน้าที่เสียภาษี ทีนี้ก็รู้ตัวแล้วว่ากมีหน้าที่เสียภาษี แล้วกจะต้องเอารายได้ค่าเช่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ล่ะ ไปคำนวณภาษี เวลาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เราจะยึดตามปีภาษี ซึ่งปีภาษีหมายถึงปีปฏิทิน โดยเริ่มต้นตั้งแต่ 1 มกราแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ 31 ธันวาเสมอนะคะ นี่คือลักษณะของการเสียภาษี โดยเอารายได้นะคะ เงินได้ที่เราได้รับจริงนะ ตั้งแต่ 1 มกราจนกระทั่งถึง 31 ธันวา เราจะเอารายได้ที่ได้รับจริงในช่วงนี้ไปยื่นภาษี นะคะ อันนี้คือเหตุการณ์ตามปกติเกิดขึ้น ทีนี้ปรากฏว่าสมมุติว่าวันที่นะคะ อันนี้คือวันที่ 1 ตุลา ปรากฏว่านายก เสียชีวิตนะคะ ซึ่งพอนายกเสียชีวิตเนี่ย นายกมีลูกอยู่ 3 คน คือขอ คอ แล้วก็งอ นายก บอกว่าเนื่องจากนะคะ ขอไข่เป็นลูกคนโตเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยยกมรดกให้กับขอไข่ทั้งหมด ถามว่าในปีภาษีสมมุติว่าอันนี้คือปี 62 นะคะคำถามของอาจารย์คือในปีภาษี 62 ใคร เป็นผู้ มีหน้าที่เสียภาษี อาจารย์ถามในเรื่องของผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะอาจารย์ไม่ได้ถามว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการนะคะอ่ะดูเริ่มต้นกอไก่นะคะตอบว่านายก ขอไข่นายขอคอควายนายคอ งองูนะคะ ตอบว่าเป็นนายก แต่ว่าเอาเงินได้ตั้งแต่วันที่1มกราจนกระทั่งถึงวันที่30กันยาเท่านั้น อันนี้ตอบว่าเอาเงินได้ตั้งแต่1มกราจนกระทั่งถึง31ธันวา แล้วก็ที่เหลือ อันนี้ให้เป็นนายขอ เป็นผู้มีหน้าที่เสีย อ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าปีภาษี62ใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีตอบข้อไหนดีคะกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูอ๋อเพิ่มช้อยให้จอจานจอจานนะคะผิดทุกข้อโปรดระบุคำตอบที่ถูกต้องให้ด้วยนะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร อ่ะทีนี้คิดไว้ในใจตอบแล้วเรียบร้อยมาดูกันว่าถูกไหมคำตอบที่ถูกต้องก็คือสังเกตว่าตรงช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยนายกตายหรือยังคะยังไม่ตายถูกไหมดังนั้นในเมื่อนายกยังไม่ได้เสียชีวิตนายกมีหน้าที่ต้องเสียภาษีในสถานะของการเป็นบุคคลธรรมดาแต่ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่1ตุลาเป็นต้นไปนายกเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเสียชีวิตแล้ว ยังมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอยู่ไหมคะคำตอบคือใช่เป็นการเสียภาษีในสถานะของผู้ถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นกเป็นบุคคลธรรมดามีหน้าที่เสียภาษีก เป็นผู้ถึงแก่ความตายมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาของปี 62 ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีก็คือนายก แน่ๆ ทีนี้คำตอบที่เป็นนายกมี2ข้อคือข้อกอไก่กับคอควายขอโทษข้อกอไก่กับข้ององูเพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือนะคะจะต้องใช้เงินได้ตั้งแต่1มกราคมจนกระทั่งถึง31ธันวาในการเสียภาษีนะ ทีนี้ต่อไปสมมุติว่าอาจารย์ขอยกตัวอย่างใหม่สมมุติว่าอาจารย์ขอเปลี่ยนใหม่นะคะตรงนี้ว่า นายกเนี่ยมีลูกอยู่3คนก็คือขอไข่ขอควายแล้วก็งองูทีนี้เนื่องจากว่านายกเนี่ยเสียชีวิตกระทันหันพอเสียชีวิตกระทันหันก็เลยยังไม่ได้ทำพินัยกรรมมอบหมายว่าไอ้รายได้หอพักตรงนี้จะเป็นของใครเพราะฉะนั้นถามว่านะคะคำถามถัดไปก็คืออยากรู้ว่าแล้วในปีภาษี63ใครเป็นผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษี นะคะตอบใครกอไก่ตอบนายกเหมือนเดิมขอไข่ตอบนายขอนะคะคอควายตอบนายคอ งองูตอบนายงองูหรือจอจานนะคะก็คือขอ คอ งอช่วยกันเสียชอชิงนะคะตอบกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะพอตอบได้นะคะเราจะสังเกตว่าตรงนี้ คำถามเนี่ยถามตอนปีภาษี63แล้วซึ่งปีภาษี63เป็นปีที่ถัดจากการเป็น ถึงแก่ความตายและปรากฏว่าเรามีกองมรดกเกิดขึ้นก็คือหอพักซึ่งหอพักตรงนี้ยังไม่สามารถตกลงกันได้ว่าเป็นของใครในหมู่3พี่น้องเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องเป็นการเสียภาษีในนามของกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลธรรมดานะคะผู้ถึงแก่ความตายแล้วก็กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งทั้งหมด3กลุ่มแรกไปแล้วว่าใครที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ต่อไปเรามาดูกลุ่มที่4สำหรับกลุ่มที่4ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิใช่นิติบุคคลและคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลเรามาดูความหมายกันว่ามันหมายถึงอะไรนะคะกรณีเป็นห้างหุ้นส่วนคำว่าห้างหุ้นส่วนหมายถึงบุคคลนะคะตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะมีการกระทำกิจการร่วมกัน ซึ่งหวังว่าจะแบ่งกำไรที่ได้จากการทำกิจการ ร่วมกันนั้น นะคะนี่คือนิยามของคำว่าห้างหุ้นส่วนบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปมีการกระทำกิจการร่วมกันหวังว่าจะแบ่งกำไรที่ได้จากการทำกิจการร่วมกันนั้นนะคะทีนี้ห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆนะคะนั่นก็คือเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญ กับห้างหุ้นส่วนจำกัด นะคะ ซึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัดตรงนี้จะต้องจดทะเบียนเสมอ แปลว่าจะต้องไปจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ แล้วก็จะมีสถานะเป็นนิติบุคคล แต่กรณีห้างหุ้นส่วนสามัญตรงนี้นะคะ จะมีอยู่2แบบ นั่นก็คือถ้าไม่จดทะเบียนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสถานะเป็นบุคคลธรรมดา เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่ามีการจดทะเบียน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นมีสถานะเป็นนิติบุคคล เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะ จึงหมายถึงห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิใช่นิติบุคคล แปลว่าไม่มีการจดทะเบียน ไม่จำเป็นต้องมีการจัดตั้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรใดๆทั้งสิ้น 2คนจับมือกันทำกิจการด้วยกันอย่างนี้ หวังแบ่งกำไรกันแบบนี้เรียกว่าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิใช่นิติบุคคลได้เลยนะคะ อันนี้คือนิยามตัวแรก ต่อไปมาดูคำว่าคณะบุคคล คณะบุคคลนะคะที่มิใช่นิติบุคคล กรณีคณะบุคคลตรงนี้นะคะ หมายถึงอะไร การที่จะเรียกว่าเป็นคณะได้นะคะ นั่นก็คือ จะต้องมีบุคคลตั้งแต่กี่คนดีคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นคณะนะคะ เขาบอกว่าเป็นบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าไปกัน2คนแล้วก็เรียกว่าไปเป็นคณะเรียบร้อยแล้วนะคะ บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป มีการกระทำกิจการร่วมกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ใช่ห้างหุ้นส่วน ให้ถือว่าเป็นคณะบุคคลดังนั้นจุดแตกต่างที่สำคัญระหว่างห้างหุ้นส่วนกับคณะบุคคลก็คือตรงนี้ถ้ากรณีเป็นคณะบุคคลอาจจะนะคะอาจจะไม่ได้มุ่งหวังที่จะแบ่งกำไรกัน ดังนั้นตรงนี้จะเห็นว่าถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยเราหวังว่าจะแบ่งกำไรกัน แต่กรณีคณะบุคคลเนี่ยอาจจะไม่ได้หวังที่จะแบ่งกำไรกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง นะคะ ตัวอย่างของกรณีถ้าเป็นนะคะของห้างหุ้นส่วน กรณีที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ ที่มิใช่นิติบุคคล อย่างเช่นสมมุติว่านะคะ อันนี้ตัวเรานะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแฟนเรานะคะ เราบอกว่าเรากับแฟนเราเนี่ยคบกันมานานแล้วนะคะ จะสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารด้วยกันนะคะ โดยใช้ชื่อเรากับแฟนเรา โดยแบ่งหน้าที่กันชัดเจนบอกว่าให้แฟนเรานะคะ ตรงนี้มีหน้าที่ไปฝาก ส่วนเรามีหน้าที่เอาไปถอน อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่นะคะ อันนี้จะล้อเล่นนะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเนี่ยมีนะคะ เอาเงินไปฝากทั้งคู่ บัญชีเงินฝากของเราใช้ชื่อเราและแฟนเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาไปฝากธนาคารปุ๊บผลที่ได้ออกมาก็คือดอกเบี้ย สมมุตินะคะได้ดอกเบี้ยมา 100,000 บาทคำถามก็คือดอกเบี้ย 100,000 บาทตรงเนี้ยใครเป็นผู้มีหน้าที่ในการเสียภาษีคะ คำตอบกอไก่แบ่งกันคนละครึ่ง นะคะ เวลาเราเสียภาษีนะคะ เราก็เอาไปเสียเอา 50,000 ไปคำนวณ แฟนเราก็เอา 50,000 ไปคำนวณแบบนี้นะคะถามว่าอย่างนี้ถูกไหมนะคะ หรือไม่ต้องเสียภาษีซะนะคะอุ๊บอิบไปอย่างนี้เป็นต้นคำตอบนะคะ คือเนื่องจากว่ากรณีนี้ ในเมื่อมีบุคคล ตั้งแต่2คนก็คือเราและแฟนเรา มีการกระทำกิจการร่วมกัน คือเอาเงินไปฝากเปิดบัญชีด้วยกัน นะคะ แล้วได้รับรายได้นั่นก็คือดอกเบี้ย มีการกระทำกิจการด้วยกัน ไม่ว่าจะหวังว่าจะแบ่งกำไรหรือไม่แบ่งกำไรแบบนี้ เวลาเสียภาษีจะต้องเป็นการเสียภาษีในนามของห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ ที่มิใช่นิติบุคคลทันทีนะคะ หรือบางทีนะคะ คนในครอบครัวเราลุงป้าน้าอานะคะ คุณพ่อแม่เรานะ เป็นเจ้าของที่ดินร่วมกัน มีชื่อในโฉนดร่วมกัน แล้วก็เอาที่ดินไปขายนะคะ ได้เงินมาแบ่งกันอย่างเงี้ย เวลาเสียภาษีจะต้องเป็นการเสียภาษีในนามของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้ต่อไป แต่ถ้าเกิดตัวอย่างของกรณีที่เป็นคณะบุคคลนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล อย่างเช่นสมมุติว่าเรามีชมรมนะคะ หรือพวกสโมสรนะคะ เช่นสโมสรนิสิตอย่างเงี้ย ของคณะบัญชีของหนูเทียบข้าวก็คงมีสโมสรนิสิตอย่างเงี้ยนะคะ แล้วปรากฏว่าหนูมีนะคะ มีรายได้นะคะ จากการขายบัตร อย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเกิดหนูสังเกตตรงชมรมนะคะ ตรงนี้เป็นชมรมผู้นำบัญชีที่อยู่ตรงชั้น1นะคะ หนูจะเห็นว่าเขามีการขายพวกเครื่องเขียนต่างๆ แบบเนี้ยนะคะ ที่มีการรวมกลุ่มกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้พวกชมรมหรือสโมสรเวลามีรายได้เกิดขึ้น ถามว่าเขาเอาไปแบ่งกันในหมู่ของสมาชิกในชมรม ในหมู่ของกรรมการสโมสรนิสิตอย่างนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ค่ะ รายได้พวกนี้เราถือว่านะคะ ถ้าถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีจะต้องไปเสียภาษีในนามของคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล เพราะเงินได้ที่เกิดขึ้นทำร่วมกันตรงนี้ไม่ได้จะเอาไปแบ่งกำไรกันนะคะ แต่เอาไปช่วยเหลือเช่น เป็นทุนการศึกษา เช่น เอาไว้ทำกิจกรรมอื่นๆ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ที่เราเรียนจบกันไป นั่นก็คือผู้ที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทีนี้เรามาดูกันว่า หลังจากจบหัวข้อนี้แล้วนะคะ สรุปตัวเรา นิสิตทั้งหลายนะคะ พวกเรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไหม ถ้าดูอันแรก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทุกคนนะคะ อาจจะเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีได้ทั้งสิ้น เพราะหนูเข้าสถานะข้อที่ 1 นั่นก็คือการเป็นบุคคลธรรมดา ทีนี้พอเราเป็นบุคคลธรรมดาแล้ว ถามว่าเราต้องรีบไปเสียภาษีเลยไหม อย่าพึ่งรีบให้ไปดูองค์ประกอบที่ 2 ก่อนนะคะ ทีนี้ในองค์ประกอบที่ 2 ตรงนี้ก็คือเป็นกรณีที่ให้ดูว่าเรามีเงินได้พึงประเมินหรือไม่ อ่ะนี่คือในเรื่องขององค์ประกอบที่ 2 ทีนี้ก่อนจะไปองค์ประกอบที่ 2 เรามาดูทบทวนกันว่าเราเข้าใจไหม มาดูกรณีศึกษากันนะคะ กรณีศึกษาที่ 1 อันนี้มีอยู่ในหนังสือนะคะ บอกว่ามีวอแหวนเนี่ยเสียชีวิตแล้วต่อเต่าก็เสียชีวิตแล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นพอเสียชีวิตปุ๊บเรียบร้อยตั้งแต่ปี 18 นะคะ แล้วก็เลยเกิดเป็นมีมรดกเกิดขึ้นของวอแหวนและต่อเต่า มรดกที่เกิดขึ้นคือมีที่ดิน แต่ปัญหาก็คือยังไม่ได้แบ่งว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับ มรดกตรงนี้ ทีนี้ก็เลยมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกขึ้น นั่นก็คือสอเสือกับทอทหารนะคะ และผู้จัดการมรดกตรงนี้เป็นผู้ที่มีชื่อในโฉนดทุกโฉนดเลย มาตั้งแต่ปี 49 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยมีการทำสัญญาขายที่ดินนะคะ 4 โฉนดขายไปทั้งสิ้นคือ 33 ล้าน คำถามคือใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ กอไก่นะคะ ก็คือวอแหวนและต่อเต่า ขอไข่ก็คือทายาทนะคะของวอแหวนและต่อเต่า คอควายนะคะ ก็ต้องเป็นสอเสือกับทอทหาร เพราะว่าสอเสือกับทอทหารเนี่ยเป็นผู้มีชื่อในโฉนดแล้วก็เป็นคนทำสัญญาซื้อขาย หรืององูคือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง นะคะ หลังจากอ่านกรณีศึกษาแล้ว คิดว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีคะ อันดับแรกเลยที่ต้องตัดทิ้งคือวอแหวนกับตอเต่าเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่าเสียชีวิตตั้งแต่ 18 อันนี้มันเป็นปี 49 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตายไปแล้วค่ะหลายปีแล้วด้วย ไม่ต้องเสียภาษีแล้วนะ ต่อไปขอไข่ทายาทก็ตัดทิ้งเช่นกัน เพราะว่าตัวมรดกตรงนี้ไม่ยังแบ่งไม่ได้ว่าตกเป็นของใครแน่นอนนะคะ ทีนี้คำถามต่อไปใครมีหน้าที่ในการเสียภาษีตอนนี้เหลือ2ช้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้จัดการมรดกสอเสือกับทอทหารมีหน้าที่เสียภาษีไหม เงินได้จากการขายตรงนี้ถือว่าเป็นของสอเสือกระทอทหารได้ไหมนะคะคำตอบคือไม่ใช่เขามีหน้าที่ดูแลเฉยๆเป็นผู้จัดการมรดกเฉยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงถือว่าเงินได้ที่เกิดขึ้นเป็นของกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะคะที่มีหน้าที่ในการเสียภาษี ทีนี้นะคะตัวนี้เขาบอกว่าตรงนี้นะคะจะต้องเป็นการเสียภาษีในนามของกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะต่อไปนะคะดูกรณีศึกษาที่2ดวงตากับดวงใจเป็นพี่น้องกัน มีการซื้อนะคะที่ดินด้วยกัน แล้วก็ไม่มีการแบ่งชัดเจนว่ากรรมสิทธิ์เนี้ยอันไหนเป็นส่วนไหนเป็นของใครเนื้อที่เท่าไหร่ ทีนี้ปรากฏว่าทั้งคู่มีการขายอสังหาไป 880,000 ได้เงินมาจำมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะโอนตอนปี 38 นะคะทีนี้คำถามคือใครมีหน้าที่เสียภาษีนะคะตอบอะไรดีนะคะตอบให้ดวงตา กับดวงใจ แบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ไปเสียภาษีอย่างนี้ได้ไหม นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เนื่องจากว่าบุคคลตั้งแต่2คนมีการทำกิจการด้วยกันคือซื้อที่ดินแล้วมีเงินได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีจึงต้องเป็นการเสียภาษีในลักษณะของห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลนะคะจะมาบอกว่าแบ่งกันคนละครึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็เสียภาษีไม่ได้นะคะนี่คือหัวข้อแรกนะคะเป็นหัวข้อเรื่องของผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเดี๋ยวคราวหน้าเราจะ